ห้ามพลาด โอกาสมาถึงแล้วสำหรับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมต่างๆ งานแสดงสินค้า A PLAS ปี 2024 ที่จะเริ่มจัดในเดือนกันยายนนี้ โดยใช้ชื่อธีม Integrating Plastic Value Chain for Eco Future งานแสดงสินค้าด้านอุตสาหกรรมพลาสติก เวทีแสดงนวัตกรรม และเทคโนโลยีขั้นสูงของอุตสาหกรรมพลาสติก รวมทั้งนำเสนออุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่อง อาทิ วัสดุ สารเติมแต่ง เครื่องจักร อุปกรณ์ เครื่องมือช่วยการผลิต ตลอดจนการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ที่จะจัดขึ้นวันที่ 19-21 กันยายน 2024 ณ ฮอลล์ 103 ไบเทค บางนา จัดโดยความร่วมมือจากกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติก สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสมาคมอุตสาหกรรมพลาสติกไทย ซึ่งเป็นฐานผู้ซื้อขนาดใหญ่ในอุตสาหกรรมพลาสติกของประเทศไทย จึงเป็นงานที่มีความเป็นเอกลักษณ์เพียงหนึ่งเดียว ที่เจาะกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกโดยเฉพาะ และมีศักยภาพสูงในแง่ของความชัดเจนของกลุ่มผู้ซื้อที่กำลังมองหาคำตอบสำหรับการผลิตขั้นสูงที่ให้ผลลัพธ์ดีกว่าในปัจจุบัน